สุดทน สมรักเผยแฟนคลับเห็นคาตา ตงตงเอารถเบสพาผู้หญิงไปรีสอร์ท เปิดกระเป๋าดูเจอหลักฐาน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ก่อนหน้านี้หมั่นโชว์ความหวานอย่างไม่ขาดสาย หลังพบรักกันในละคร สำหรับเบสและตงตง ซึ่งต้องบอกเลยว่าพักหลังๆมานี้มักจะมีข่าวว่าทั้งคู่มีปัญหากันหรือเปล่า เพราะไม่เห็นมีรูปคู่ออกมาให้แฟนๆได้กดไลค์กันเลยแต่ต่อมาหนุ่มตงตงก็ได้ออกมายืนยันว่าทั้งคู่ยังเป็นแฟนกันอยู่ แต่ถ้าอนาคตจะเป็นยังไงก็คงต้องเป็นไป ซึ่งตอนนี้ตนทำงานเยอะมาก จนอาจจะไม่มีเวลาให้เบสเหมือนเดิมแล้ว ซึ่งต่อมาก็มีข่าวลือออกมาว่าทั้งคู่ถึงคราวสิ้นสุดทางรัก เพราะฝ่ายหญิงได้กด unfollow Instagram ของฝ่ายชาย อีกทั้งยังลบภาพคู่ออกมาจนหมดเกลี้ยงล่าสุดสมรักได้ออกมาเผยสถานะลูกสาว รวมถึงวีรกรรมของตงตง ซึ่งมีช่วงหนึ่งได้เล่าว่าเรื่องรถเอาผาดที่ออกมา แรกๆอ่ะมีแต่ตงตงใช้ ไม่ใช่เบสใช้ ไม่ได้ผมใช้นะ มีคนขับรถแล้วก็มีเงินเดือนคนขับรถพร้อม คือมันเป็นรถครอบครัวก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าเราทุกคนก็มีรถคนละคันอยู่แล้ว ที่ไม่ได้ใช้รถเพราะอะไรรู้ไหมล่ะตีสี่ตีห้ารถตู้คันนี้ไปวิ่งอยู่รีสอร์ท มันมีตอนหนึ่งตอนตีสามมีภาพรถเอาผาดไปรีสอร์ท เบสเขาก็ไปสอบถามคนขับรถถูกไหมล่ะ คนขับรถก็สารภาพหมด เพราะเขากลัวตกงาน พอถามมีใครบ้าง เขาก็บอกว่ามีผู้หญิง ทำอะไรไม่รู้ เพราะว่าเขาว่านอนรออยู่ในรถ มีผู้หญิงด้วย มีอะไรด้วยหรอ เบสเขาไม่มีหลักฐาน แบบตรงๆเขาก็บอกว่าไปปาร์ตี้มั่วสุมกับเพื่อนนักแสดงช่องวัน ไม่มีเรื่องผู้หญิง แล้วทำไมมึงไปตอนตีสามตีสี่ พอตงตงมันไปถ่ายละคร เบสก็ดูกระเป๋าก็ไปเจอหลักฐานในกระเป๋า ผมก็ไปดูด้วย